สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำหนังสือเรียนภาษาไทยนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ หรือว่าหนังสือเรียนมานีมานะนะครับป.3 เล่ม 2นะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ข้างในจะมีเนื้อหารายละเอียดที่สำคัญอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
นี่ก็คือหนังสือเรียนภาษาไทยป.3 เล่ม 2 นะครับ ที่สารบัญนะครับ บอกว่ามี 11 บทนะครับ แต่ละบทนะครับมีชื่อบอกนะครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ บทที่ 11 ชื่อเรื่องบท ว่าเรื่องของวีระนะครับ บทนี้นะครับจะต่อเนื่องนะครับจากป.3 เล่ม 1นะครับบทที่ 10นะครับที่มีเด็กเข้าค่ายลูกเสือนะครับแล้วก็มี ลูกเสือคนหนึ่งนะครับถูกตะขาบกัดนะครับและวีระได้เข้าไปช่วยนะครับ พอตื่นเช้ามานะครับวีระก็ได้รับคำชื่นชมนะครับจากคุณครูนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับว่าเป็นคนที่มีความกล้าหาญนะครับมีสติดีนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์สามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดย คุณลุงเนี่ยก็ได้บอกว่าพ่อของวีระนั้นเสียชีวิตนะครับเพราะว่าเป็นทหารไปรบในสงครามเวียดนามนะครับ บทที่ 12 ชื่อบทว่าต้องช่วยกันนะครับ วีระกับเพชรนั่งนะครับอยู่ นอกบ้านนะครับสอนหนังสือกันนะครับคุณลุงก็มาคุยด้วยนะครับ พอพูดคุยไปดึกๆนะครับเรียนไปดึกๆนะครับ นี่ครับฉากสำคัญนะครับผมว่าฉากนี้ทุกท่านจำได้ดีนะครับ เป็นภาพ หมาหอนนะครับมีค้างคาวบินมาสุดท้ายเด็กสองคนนะครับได้ยินเสียงหมาหอนกลัวผีครับวิ่งเข้าบ้านครับ ผมว่าหลายคนจำได้ดีนะครับบทนี้ บทที่ 13ครับชื่อบทว่าศรีธนญชัยเจ้าปัญญานะครับ เป็นเรื่องของศรีธนญชัยนะครับบุคคลที่มีความฉลาดหลักแหลมนะครับ ด้านสติปัญญาจะว่าฉลาดแกมโกงก็คงไม่ผิดนะครับ บทที่ 14ครับชื่อบทว่ารับเสด็จนะครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเป็นบทที่กล่าวถึงการเสด็จของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับภาพนี้ก็มีภาพ ท่านนะครับเสด็จเยี่ยมประชาชนนะครับ พอ เสด็จเสร็จนะครับก็มีการแข่งกีฬานะครับการเฉลิมฉลองนะครับมีฉายภาพยนตร์นะครับมีการเล่นดนตรีนะครับ บทที่ 15 หางานทำนะครับบทนี้เป็นเรื่องของ เด็กชายเพชรนะครับ ซึ่ง มาเรียนหนังสือกับวีระนะครับ อยากที่จะไป รับจ้างนะครับทำงานหาเงินช่วยพ่อแม่นะครับโดยบทนี้นะครับกล่าวถึงว่าเพชรนั้นไปรับจ้างล้าง ถ้วยล้างจานนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในตลาดนะครับ แล้วก็ได้เงินมาเนี่ยนะครับได้เงินแบงค์10มานะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับเอามาให้วีระดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเพชรบอกว่า ฉันเพิ่งได้ธนบัตรใบละ10 บาทคราวนี้เองรูปในธนบัตรนี้เป็นรูปในหลวงใช่ไหมในหลวงรัชกาลที่9นะครับนี่ นะครับ มาถึงบทที่16ครับ เป็น บท ชื่อว่าเมขลากับรามสูรนะครับ เป็นภาพการสนทนาระหว่างมานีกับคุณแม่นะครับสนทนากันอยู่ในครัวนะครับในระหว่างทำอาหารวันนั้นนะครับฟ้าครึ้มนะครับฟ้าแลบแล้วก็ฝนจะตกนะครับ คุณแม่ก็เลยได้เล่านิทานนะครับให้ มานีฟังนะครับว่า เสียฟ้าแลบนะครับฟ้าครึ้มฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย มีนิทานเล่าว่า มียักษ์นะครับที่รามสูรขว้างขวานนะครับเพื่อที่จะแย่งแก้วนะครับจากนางเมขลาซึ่งแสงวิบวับจากแก้วเนี่ยก็ทำให้เราคิดว่าเป็นแสงจากดวงแก้วของนางเมขลาส่วนฟ้าผ่านั้นมาจาก การขว้างขวานของยักษ์รามสูรแย่งแก้วนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ บทที่17ครับชื่อบทว่าเที่ยวชายทะเลนะครับเป็นภาพของลุงนะครับวีระแล้วก็เด็กๆมานีมานะนะครับไปเที่ยวทะเลกันนะครับบทนี้นะครับเนื้อหานะครับจะเป็นคำกลอนทั้งหมดนะครับ บทที่18ครับชื่อบทผู้กล้าหาญนะครับ เนื้อเรื่องของตอนนี้ก็คือ เพชรนะครับหลังจากล้างจานเสร็จนะครับดึกๆนะครับขณะเดินกลับบ้านนะครับเพชรมองเห็นนะครับชายสองคนนี้กำลังคุยกันนะครับแล้วก็เป็นเบาะแสนะครับการไปแจ้งตำรวจนะครับมาจับกุมสองคนนี้คือคนร้ายนะครับ และหลังจากนั้นครับตอนเช้าครับ ข่าวนี้นะครับก็สร้าง ความนะครับประทับใจให้แก่นายอำเภอคุณครูและผู้ใหญ่และก็ผู้คนอย่างมากนะครับเพชรได้รับรางวัลนะครับนี่ เห็นไหมครับผู้นายอำเภอสารวัตรใหญ่ หัวหน้าสถานีตำรวจนักข่าวอะไรเงี้ยมอบเงินรางวัลให้กับเพชรนะครับนี่ ชื่นชมเพชรนะครับเป็นเด็กที่มีความกล้าหาญนะครับ บทที่19ครับชื่อบทเก็บหอมรอมริบนะครับ เรื่องนี้บทนี้นะครับเป็นบทที่กล่าวถึงว่าเด็กชายปิติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเอาไหนนะครับก็นั่งคิดว่าเขาโตแล้วเนี่ย ไม่ค่อยจะมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันในขณะที่เพชรเนี่ย เพิ่งเข้ามาเรียนนะครับ แต่มีความกล้าหาญได้รับความชื่นชมแต่เขาไม่มีอะไรเลยนะครับขี้เกียจตื่นสายประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาถึงฉากนี้ครับเป็นภาพที่วีระนะครับจูงจักรยานมาให้ปิติดูนะครับ เห็นไหมครับ ปิติพูดว่าโอ้โหวีระได้จักรยานมาจากไหนสวยจังนะครับปิติร้องถามวีระก็หัวเราะชอบใจวีระก็บอกว่าฉันเก็บเงินค่าขนมที่ลุงให้ไงนะครับรวบรวมไว้จนซื้อได้นะครับ ปิติก็บอกว่า ผมก็อยากจะเลี้ยงปลานิลขายนะครับเอากำไรไปฝากธนาคารนะครับ เพื่อจะนำเงินมาซื้อม้าสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นคำพูดของปิตินะครับ บท สุดท้ายครับบทที่ 20 พายชุมพลปราบจระเข้นะครับคุณย่านะครับ เล่านิทานเรื่องพายชุมพลนะครับให้เด็กๆฟังนะครับ นี่ภาพพายชุมพลปราบจระเข้นะครับภาพนี้ผมก็ชอบนะครับสมัยเด็กๆนำกระดาษสมุดนะครับมาเขียนนะครับ พยายามวาดภาพให้เหมือนแต่ก็ไม่เหมือนนะครับ แล้วก็จะมีประมวลคำใหม่นะครับนี่ อย่างเช่นคำว่า กระดิกแปลว่าอะไรแปลว่าสั่นไหวนะครับกระดุกกระดิกแปลว่ากระดิกไปมาไหวไหวไปมานะครับประมาณนี้เป็นคำอธิบายคำศัพท์นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นนะครับเนื้อหาสาระที่สำคัญของหนังสือเรียนภาษาไทยป.3 เล่ม 2 ครับ